เฮ็ดนี่ ตั้งมือกันเฮ็ดอยู่โดนเด้แปลหกเดือน
สวัสดีค่ะ ช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะ
ก็สิว่าหกเดือนมาทีหนึ่ง
<laughs> เอฟ ซีช่อง
มายืนเบิ่งเสียก็บ่ได้เฮ็ดลังมือกับไป
ช่องพี่พลพลคนรากหญ้านะจ้า
มือละชั่วโมงสองชั่วโมง
เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยเอา
มาเบิง
ครับ
เนาะครับ
มาเบิงรถไถหน่อย
ผมยากคือคือเห็นนี่แหละมันยาก
เดี๋ยวคิดไปเรื่อยๆคิดไปนำนึกไปนำ
ถ้าลังมือกับมานั่งอยู่หันจะว่าสี่ทุ่มห้าทุ่ม
มาจากมาจากไสเกาะ
เฮ็ดแบบนี้ก็ว่า
ซ่อมมัน
นางซ่อมเขาเฮ็ดเขาแบบเฮ็ดคือเขาปานนั้นนะว่าง่ายซะ
อ๋อมาจากหนองคาย
อันเฮ็ดคือเขามันก็
อุดรเนี่ยแต่อยู่ฝั่ง
แล้วคนเฮ็ดแต่เดียวได้โคตรอยู่นี่เด้ มันกดบ่ไปมันเป๋ แล้วคนเฮ็ดแกนนี่มาตั้งลงกดอย่างเดียวมันสิเป๋ คือหางสยามนะครับหางสยามนี่สิมาไทยนี่บ่ดี มันเบา มันบ่คือหางบ่นี่กดลงนี่หางสยามกดลงมานี่ยกเลย มันเบามันหน่อยนะว่าง่ายซะ
ไอ้ยกมือบ่ติดครับ
ที่ยกขึ้น สุด บ่มีว่าติดคันแท้
ยกได้สูงอยู่
ยกได้สูงแล้วคนทั้งขั้นนี่ ปัญหาปาดคันแท้เฮานี่แหละ
อืม
อันนี้ว่าจะเฮ็ดลากดอกเพราะว่าบ่คิดว่าสิเฮ็ดลากดอกเจ้าของ แต่ว่าสิว่าสิได้อยู่ดอกคันเฮาแปลงเอาหม้องนี้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม เฮาก็เฮ็ดสลักสอดทางล่างบ่
อืม
จ่อหูเอาหาแนวขัดเอาก็ได้ ขัดเอาหู้สอดหู้ขัดเอาคือตัวนี้
แม่น
แม่นบ่ยากดอกว่ากันเฮาสิเฮ็ด แต่ละความมันสลักผมเก็บไว้อยู่ โอ้เอาเอาเป็นไง
เอฟ ซี พี่ธนะอันพี่ <laughs> อย่างเกาะพระพลคนรากหญ้าตามมาเบิงนะจ๊ะ
ผมก็มั่นใจเฮ็ดอยู่ล่ะครับผมบอกตรงเลยผม รับรองไผได้ไปถือว่าดี
เอา รถรถไหนได้เท่าไหร่ค่าแก้เมื่อค่านั้นแค่นี้
เอาสลัก
ครบหมดนี่นี่ ได้ครบหมด
ได้ครบเบิดเด้
เดี๋ยวเราสิอัน
กันที่มาเอามือไหนกับผมสิไปเอาขนฟานมาขึ้น
ขนมาให้ขึ้น อืม เพิ่นนั่นเอาไปหน้า
ฟานนี่ มีแต่ เว้ยผมใส่ตะกาเงาละกาเงามันก็ดีแล้วนะก็รู้ๆแล้วนะ
ไปหารถราลาก่อนแล้วก็สิว่าจะเอาเพื่อจะมีรถเพิ่นแก่ ได้ จำไว้
เอากระจำกันไว้พ่อได้
เออ มัดจำกันไว้เพราะอะไร
ทาน้ำส้มน้ำซ่าตัว นี่เรียสลักมันนะ
โอ้ยรถอันรถรถไถเก่าก็เขารถลักไปขายแล้วเออ
นี่ของมัน
ซื้อมาอยู่ อันมาดิ
ว่างห่วงเผาจะได้ไงอีกต่างหากเบิ่งเฮ็ดให้ส่งเขาเลยเปียง
ไงหรือเท่าเรา
แม่นอยู่
ลูกปืนนอนผมนี่น่ะนะ ซุ่มนี่
เฮ็ดคันแรกเฮ็ดเฮ็ดดีคักคันแรก
ถอดออกลูกโคกรถเว้ย อ่ามันบอกบอกไว้แต่มันออกคลิป
เฮ็ดคันแรกเฮ็ดดีคัก
นี่อุปกรณ์มันซุ่มล็อกปาน ขึ้นหลอกหวานแต่ตัวเองตัวเองมุดเลือกเอา
น่าจะไกลละอ้าย
สิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่ ข่อยว่าพอดีเลย
เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
อืมข่อยว่าพอดีเลยกับเจ้าน่ะนะ เฮ็ดแบบพอเพียง
บ่แม่น
พอขวา
ขึ้นไปนั่งมึงดูขึ้นไปนั่งมึงดู
ได้กับปลูกหญ้าปลูกยุ่ง
ของวันจันทร์
ปลูกหญ้าปลูกยุ่งแต่ว่าก็มีรถ
<laughs> ขึ้น เออ
เออบ่ต้องไปจ้างเขาจ้างเขาไถก็บ่ข้ามสิได้ไปไถอีกที่ผมบัดนี้
โอ้ยผมตัดสินใจเฮ็ดผมก็ก็สิคิดจังซั่นล่ะ
โอ้
นั่นคือบ่
ไปจ้างเขาก็สองสาม
เอ้ย
นั่นแล้วเหมาะกับเจ้าเลยยังว่า
ตัวนี้ไร่ละสามพันแล้วไอ้สามร้อยแล้วคุ้มไถซื่อ
เหมาะกับหุ่นพร้อม หุ่นน้อยๆนั่น
ตะกี้ไร่ละสองร้อยห้าสิบน้ำมันขึ้นขึ้นสามพันเลยไอ้สามร้อยเลย จ้างไถซื่อ
คันแม่นมันจอดอยู่ทุ่งนาสิให้เจ้าลองเลยล่ะมันเอาออกบ่ได้อะ
หมู่ก็มาบอกคือบ่ขับลงไปจอดทำ
อืม
ปานนี้ได้ขายเพิ่นว่า
บ่บ่เป็นหยังดอก
เฮามันอยู่ในเมือง
โอ้ยมันหมุนบ่ได้เดี๋ยวผมได้ใส่อันนี้รัดไว้อยู่นะ
อยู่ในเมืองนะมันเอาออกยาก
มันเข็ดนะ
อยู่ในเทศบาลเอาออกยาก
ลางคนเขาก็เกลียดผมเลยแม่ค้า เฮ็ดแบบไม่
โอ้ยเขามาอยู่งามขามันแบบนั้นเนาะ
เออ มันเลยเป็นนั่นจังซั่น แต่ว่าบ่เป็นหยังก็ดีก็บังคับแต่ว่าเรื่องเขาง่ายเขา เขาง่ายครับ บ่ได้บ่ได้เกียร์ถอยหรอกเดี๋ยวเบิ่ง เกียร์ถอย คันว่ามันบ่ถอยคันเข้าถอดน็อตออก ค่ายค่ายถอดต่อโซ่ แล้วแล้วตั้งตัวเกียร์ถอยใหม่จังต่อใหม่ให้มันลงมาอีกเดี๋ยวอยู่ซั่งใด เฟื่องประกบบ่ได้ใส่สายสเตอร์คือเขาหรอกมันยังเข้าง่าย เฟื่องสองตัวประกบมันยังบ่หลุดแขว ซุปใส่ตัวเดียวหลุดแขว ว่าหมอมันมันเอียงเนี่ยมันบ่ตรง สิ้นเส้นยังเปลี่ยนเบิด สิ้น เผาสิ้นนี่ยังเปลี่ยนออกเบิด
คือว่านี่เป็นของโค้งอีแต่เก่าบ่
ครับ ออกมากับสีกระท่าเลยบ่ได้พ่นในข้างล่างแห่งท่าหลายสามรอบ เอาใส่ว่าความหนาของสี ถ้าพ่นออกมันก็จังสีแล้ว ถ้าพ่นออกก็จังสีแล้วที่พ่นเอาอยู่
มื้อนั้นเรามาเขย่าตรงนี้ล่ะเขย่าตรงใด บ่ติ่งเลยเนาะ
บ่ตีเลยแล้วมันแน่นเนาะเฮ็ดแน่นเนาะบ่ได้เฮ็ดหลวมเนาะ
เอ้ย
จักมื้อ
ดูข้าง
เออ
นั้น
เลยบ่
เออ
เออเราเขย่าหม้องใดบ่
แล้วว่าไปเขย่าของคนนี่จน นั่นตัวตัวแล้วว่า
ใส่ไปใส่มามันสึก
เออมันตึกเหรอเนาะบ่เฮ็ดแน่น คือว่าไอ้หางลากก็ เฮ็ดได้อยู่ดอกเรือเบิ่งคันว่าเจ้าก็
ใจหางล่ะ
ตกพี่ล่ะจ้ะหางลาก
ว่าซั่นเจ้าก็เสริมมาลัดเหนียวนี่ บ่ยาก เฮ็ดคือเขาลากรถดากรถเห็นไหม
อืม
นั่นล่ะคือเขาดากลากรถ แต่ว่าสิถอดออกนี่ยากเบิดแล้วติดแล้วบ่เฮ็ดคักแล้ว ถอดออกก็คือพี่ละชุดพี่เลย พอคันมาเบิดเบิดถอดได้เบิดแล้วว่าคือสิถอดว่า
อืม
ถอดได้เบิดแล้วบ่ได้ว่าเฮ็ดตายตัวดอก มีน็อตขันหนึ่ง ถอดได้เบิดละช่วงนี้พูดถึงว่า ไว้แต่มันออกไว้ก็แล้วเหรอเพื่อเป็นหยังมันยาก ถอดได้เบิด อืมนั่นละน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดคัน
เอาอยากจะไปถอดมันอย่างเงี้ย ปรับเป็น
ขันขันมายังมือแรงมันรถมันยังบ่ไหล
ครับ
ว่าจังหน่อยส่วงแรงสามโมงกว่า
ตัวไตขึ้นเดี๋ยวนี้บ่ให้คาดไปไต
เขา แต่ว่าขับขึ้นขับออเดอร์ผมบอกเลยผมอยาก
โอ้โหบ่ได้กลับเป็น
บ่มีแผ่นเหล็ก อั่น ไก่ไต่ขึ้นอยู่บ่ครับ
เอ๊ะแถวนี้หมองนี้มีแต่ว่ามันก็เนื้อที่แต่ว่าหน้าบ้าน
แม่นจ้ะ
แต่ว่าพวกเขาบ่อยากเขาก็บ่อยากก็คอยหลังขึ้นมาพวกเหลือเงินเบิ่งในคลิปมา พวกเจ้าหาก็รถไปดี
ปิดการขายแล้วบ่เนี่ย
พอ ปิดแล้ว พอของผมมันก็บ่มีอีหยัง
ป๊าดคือเว้าง่าย
แต่ว่าผมก็ซอยนั่นล่ะตามรถ
<laughs> พ่อค้าก็
นั่นล่ะมันแค่บ่ยาก
ซอย
พ่อค้าก็เว้าง่ายลูกค้าก็เว้าง่าย
คนอยากได้กับคนอยากขายเออ
สามพันหมด
ลูกค้าก็เว้าง่าย
เอ้ย
ปิดการขาย
ซื้อง่ายขายคล่อง
เครื่องนี่ติดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีกันล่ะที่บอกครับติดว่างหันล่ะ
อืม
นอกนั้นไม่ได้ติด
เลาเฮ็ดคักคักเดะนี่จนว่าแม่บ้านจ่ม
แม่นอยู่เพราะ
บ่ช่วยเมียขายของ
ผม ผมบ่สนใจเลยผมเห็น
โค้งมันเราเฮ็ดดีกว่าซุมมันนั่นรีวิวหลายบางคนอยู่
เมีย ยกแก๊สยกข้าวอยู่หน้าบ้านจนตายแล้ว <laughs> ด่าพอ
ตาความหมดแล้ว เอา นี่แถมน้ำมันไปอีกกำลังนึง
เพิ่นมาเฮ็ดแต่รถไถน้อย
น้ำมันเครื่องมัน
ครับ
เพิ่นเฮ็ดคือหยังเพิ่นมักแหมจ้ะเพิ่นมัก
โอ้มักทางนี้เนาะ
มักคุมๆแล้ว ลูบๆอยู่นั่นล่ะ
เพราะว่าตะกี้อยู่กรุงเทพเฮ็ดสร้างเฮ็ดเครื่องแหละแต่มันเป็นเครื่องจักรยนต์กลไก
อืม
อืม มันก็เลย
ไปเรียนรู้อยู่ต่างประเทศก็แล้ว
มันก็เลย
นี่แหล้วมีความแบบก็เราสิตั้งใจจ้างลูกน้องมาเฮ็ดโคมขาย
เออ เออ
งาน
ซื่อแต่ว่าโคมละเท่าใดเขาเฮ็ดเด้อ
ไว้สามสี่หมื่นห้าหมื่น
ยามเราเอิ้นให้ยกของนี่
เจ็ดหมื่น
เออครับแม่
โมโหพร้อมพู้นแหล้ว
ผมถามเลย
อืม เจ้าพวกเจ้าได้ไปนี่ถือว่า
อืม
สุดยอด
บ่รวมเครื่องนี่นี่
อืมเครื่องมัน
แต่โคมก็ซื่อนี่
เอ๊ะแกลลอนน้ำมันเก่าผมเติมมันเบิดใส่ผมว่าหมดแล้ว
ยาม ยามหัวเลากำลังไปอยู่กำลังแบบสร้างสรรค์อยู่ข้อยเอิ้นเลายกของแหน่จั่งซี้เลาโมโหโลด
เออเราสิคิดกันไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่
เออ
ยังเขานั่งซ้อมมึงสี่ก็สิว่าเขานั่งคิด
เออดัดแปลงไปเรื่อยๆเอาจังซี่แบบนี้ดีบ่จังดีบ่เนี่ย
มันบ่แม่นเด้เขานั่งคิดงานคิดการ เอ๊ะแกลลอนน้ำมันเครื่องที่มันเหลือจังหลายไปใส่วะ
อิหยังนี่แถมนำน้ำมันนำเบ้ยน้ำมันอิหยังบ่ทันได้ใช้เดะเนี่ย
แถมเพิ่น บ่น้ำมันเกียร์
อ๋อเราซื้อมาขายแม่นบ่
แต่ว่าผมก็เปลี่ยนให้แล้วล่ะ
อ๋อ น้ำมันเกียร์ร้อยสี่
น้ำมันเกียร์อันนั้นล่ะ
ซื้อซื้อมาขายแบบมันบ่นั่นปานใดเลยเซาขาย
แต่ว่าผมก็
มันเฟื่องครับ
เปลี่ยนให้แล้วน้ำมันเครื่องเกียร์ท้ายมันเอ๊ะน้ำมันเครื่องอยู่ไสวะ
อืม
มื่นเห็นอยู่ดิ เก็บของมือ
อะ ปิดการขายแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ผู้เว้าง่ายก็เว้าง่ายเนาะ
ผู้เว้ายากก็เว้ายากอีหลีแหล้ว
จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็
เว้าบ่อยากบอกนำตัวละคนเว้าคือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณช่องพี่
เขาเว้า เขาสิไปแต่หู้เขาเขา
อ่า
เขาสิซื้อไปติดยามแลงว่าเอาไปใช้
พละ พล
งาน
เพื่อเทียว่ามัน
คนรากหญ้าเนาะค่ะที่
ต่อเฮาเลยต่อต่ออีกแข่งราคาอีก
แนะนำเอฟ ซี มาเบิ่งรถไถน้อยแล้วก็ชอบ
พูดถึงคนคนมาเบิ่งหลายอยู่ผมบอกตรงเจ้าผมคันเว้าบ่นั่นแล้วผมบ่เอาเลย
คุยถูกใจกันได้ราคากันก็ปิดการการขายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คันผมว่าคันว่านั่นผมว่าผมว่าจะใส่ผมสิบอกเลย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ